สวัสดีค่ะ มาดูดวงความรักกันนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ ความรักของคนที่เกิดในแต่ละวันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้แม่หมอมาขอตั้งจิตอธิษฐานเปิดไพ่ให้สำหรับคนที่เกิดในแต่ละวันนะคะ คำทำนายจะมีผลตั้งแต่ 1 ถึง 15 กุมภานะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ความรัก ของคนแต่ละวันเป็นอย่างไร มาเริ่มที่วันอาทิตย์กันก่อนนะคะ ความรักของคนวันอาทิตย์นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ มันช่าง ไม่สุขสมตามอารมณ์ที่เราคาดหวังไว้นะคะ มันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่เป็นเหมือนที่เราคิด เราฝัน เราวาดหวังไว้นะคะ ความรักของคนวันอาทิตย์นะคะ ถ้าหากมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ อาจจะมีปัญหาบานปลายถึงขั้นท้าเลิกกันก็ได้ ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา เรื่องการกระทำการคิดและการตัดสินใจนะคะ คนรักมีเกณฑ์ที่จะตีจากนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังคำพูดและการกระทำของตัวเองให้ดีๆ มีสติยั้งคิดนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ต่างจากคนวันอาทิตย์เลยนะคะ ความรักของคนวันจันทร์ค่อนข้างที่จะสุขสมอารมณ์หมายนะคะ ค่อนข้างที่จะรื่นรมนะคะ มีความสุขสมหวัง ได้ดังใจนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ วันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ ใครที่ยังโสดอยู่ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะได้พบคู่นะคะ คู่บุญคู่บารมีที่เรารอคอยอยู่นะคะ อาจจะมา เซอร์ไพรส์ท่านในช่วงของวันวาเลนไทน์นี้อาจจะได้ออกเดทนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ใครที่ กำลังดูกำลังคุยกันอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะถ้ามีคนที่คุยอยู่แล้วก็ ไปได้อีกยาวนะคะ ต่อไปคนวันอังคาร นะคะ ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะคะคนวันอังคารค่อนข้างที่จะ มีปัญหาในเรื่องของการ ทะเลาะเบาะแว้งนะคะคนวันอังคารนะคะใจร้อนนะคะใจร้อนดื้อรั้นไม่ค่อยฟัง กันไม่ค่อยมีเหตุผลนะคะ คือหันหน้าคุยกันก็ทะเลาะอย่างเดียวนะคะช่วงนี้นะคะ ปะทะกันบ่อยนะคะต้องระมัดระวังอารมณ์นะคะ ใช้เหตุผลใช้ความใจเย็นใช้ความเข้าใจกันให้มากๆนะคะคนวันอังคารนะคะ ลองนึกถึง คุณงามความดีความรักของเราที่เคยมีกันมานะคะอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอะไรช่วงนี้นะคะคนวันอังคารนะคะ ต่อไปคนวันพุธกลางวันนะคะ คนวันพุธกลางวัน ความรักของท่านนะคะช่วงนี้ค่อนข้างที่จะสดชื่นแจ่มใสนะคะคนรักเอาอกเอาใจดีนะคะ คนรักเอาอกเอาใจดีมีของขวัญของฝากของกำนันมาให้ตลอดเลยวันวาเลนไทน์นี้ก็ น่าจะมีอะไรที่ให้เราแบบ ปลื้มปริ่มอยู่นะคะสำหรับคนวันพุธกลางวันนะคะอาจจะมีของขวัญที่ถูกใจมาให้เรานะคะ สำหรับคนวันพุธกลางวัน คนที่ยังโสดอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ พบกับคนที่ถูกใจนะคะ สำหรับคนวันพุธอาจจะได้พุธกลางวันนะคะอาจจะได้ออกเดทเหมือนกันนะคะ ในช่วงวันวาเลนไทน์นี้นะ สำหรับคนวันพุธกลางวัน ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ ความรักของคนวันพฤหัส ค่อนข้างที่จะจืดชืดจังเลยนะคะ <laughs> ช่วงเดือนนี้ช่วงรอบเดือนรอบสัปดาห์นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะจืดชืดไปนิดนึงนะคะสำหรับคนวันพฤหัสช่วยกันเติมความหวานนิดนึงนะคะวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยชวนกันไปกินข้าวนอกบ้านบ้างนะคะซื้อดอกไม้ให้สักช่อเพื่อเติมความหวานนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าตัวท่านเองนะคะ หรือว่าเป็น คนรักของเรานะคะ ย่อมต้องการความสดชื่นแจ่มใสความเบิกบานทางด้านจิตใจนะคะ ช่วยเติมความหวานกันนิดนึงนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะได้เจอกับคนที่เข้ามาหาเข้ามาคุยนะคะ คนที่เข้ามาจีบเรา ถ้าเป็นลักษณะ คล้ายๆเราอ่ะ คนนั้นใช่เลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ เนื้อคู่ของท่านจะเข้ามานะคะ คนที่เข้ามาจะลักษณะคล้ายๆเรานะคะ ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน ความคิดทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้เจอเนื้อคู่ ในช่วงวันวาเลนไทน์นี้นะคะ คนโสดนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะ เสน่ห์แรงนะคะ เสน่ห์แรงมากๆนะคะ ระวังรถไฟจะชนกันนะคะ สำหรับคนวันศุกร์นะคะ ความรักของท่านนะคะ ก็ ไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่จะมีคนเข้ามาชอบพอ เข้ามาเจาะมาแจ๊ะเราอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะท่านเสน่ห์แรงนะคะ <laughs> คนวันศุกร์นะคะ คนโสดอาจจะถึงกับ เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะคะ ว่าวาเลนไทน์นี้จะไปกับคนไหนดี จะออกเดทกับใครดีอะไรอย่างนี้นะคะ ท่านก็เลือกเอาคนที่ ท่านคิดว่าใช่ที่สุดนะคะ ไม่ต้องเผื่อสองทางก็ได้นะคะ <laughs> สำหรับคนมีเสน่ห์นะคะ คนวันศุกร์นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ท่านค่อนข้างที่จะ มีเรื่องให้คิดวิตกกังวลวุ่นวายใจนะคะ เกี่ยวกับคนรักนะคะ มันมีอะไรที่ทำให้เรา ขุ่นข้องหมองใจนะคะ ในเรื่องของความรักทำให้เรา ทุกข์ใจนะคะ ทำให้เราทุกข์ใจ ทำให้เราเครียด ทำให้เราวิตกกังวลนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่นะคะ อาจจะ ได้เจอกับคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ ได้เจอกับแฟนเก่า อาจจะมี ลมพัดหวนนะคะ อาจจะมีลมพัดหวนแฟนเก่าอาจจะทักมานัดเจอกัน ในช่วง รอบสัปดาห์นี้นะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันพุธ กลางคืนนะคะ คนวันพุธกลางคืนนะคะ คนวันพุธกลางคืนนะคะ ความรักของท่านนะคะ ค่อนข้าง ดีนะคะ อยู่กันแบบ เพื่อนนะคะ อยู่กันแบบเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น ทั้งเพื่อนทั้งคนรักทั้งที่ปรึกษาเป็นได้ทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะคะสำหรับ คนวันพุธกลางคืนนะคะ ถ้าคนโสด อาจจะ มีเพื่อน มาแอบชอบนะคะเพื่อนที่ทำงานนะคะเพื่อน หรือว่าเพื่อนที่มหาลัย เพื่อนห้องเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะมี คนที่มาแอบชอบเราประมาณนี้นะคะหรือท่านไปแอบชอบใครอยู่นะคะความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะ ราบรื่นแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีคุยกันได้ยาวๆนะคะก็ ดำเนินสานสัมพันธ์กันได้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ สำหรับดวงความรักในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านสุขสมหวัง มีความรักที่สุขสดใสในทุกๆวันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ